นี่อันนี้เอามาเรามา อืมอร่อย
อะไร
อร่อยใช่ไหม
อืม
อร่อยไหมคะ
อะไร
อืม ดีค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสาวดอยจะมาทำลูกชิ้นผักทอดให้เด็กๆทานนะคะ เดี๋ยวก็มาดูวิธีการทอด เนาะ ว่าไม่รู้จะเอาไว้มุมไหน
ส่งให้หนูด้วยนะหนูอยากดูส่งให้หนูด้วย
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะแป๊บหนึ่ง
ส่งให้หนูด้วย ส่งให้ใครทุกอย่าง
ก็ เราปั้นใช้มือเปล่าปั้นเลย ปั้นแบนๆอ้าว สงสัยต้องเอ๊ะใช้มือเดียวนี่แหละ อ่ะไม่ต้องเป็นก้อนกลมก็ได้
ปั้น
นะ
อยากปั้น
ฮะ
อยากปั้นด้วย เฮ้ยที่อยากปั้นเขาบอกว่า
ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะย้ายย้ายย้าย ย้ายกล้องก่อน ให้เห็นให้เห็น <laughs> ในกระทะหน่อย อุ้ย เดินกล้องแล้วนะตอนนี้ใช่ไหมเออโอเค
อยากปั้นด้วย
โอ้ย น้ำมันแรกร้อน ปั้นไม่ทัน ปั้นไม่ทันเลย
อันนี้คือกาแฟเหรอ
ค่ะเป็นกาแฟค่ะหนูไม่เอารู้หรือรู้ไปแอนทันนะไม่หรือโอ้ถนอ กรุณารอกินอย่างเงียบๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะได้อันนี้ โอเค
กินที่มันเย็นๆนะไม่มีหรอก
อ่าตอนนี้กำลังกินทอดไปกินไป ทอดไม่ทัน คนกินมันกินไวกว่าทอด อ่ากินไปอร่อยใช่ไหมคะ
ครับผมอะไรค่ะ
อร่อย ค่ะ
อ่ะอร่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์ยังไง เอ้ <laughs> ยเอ้ยเก่งเก่งรู้ภาษากดไลค์ด้วยเฮ้ย
ก็
ค่ะค่ะกินไป
ก็เราดูทีวีที่คนทานอาหาร
เหรอ
เรา เขาบอกว่ากดไลค์ด้วย
อ๋อ
เก็บกดไลค์ให้เขา
ค่ะเดี๋ยว
อย่างนี้ใช่ไหมแป้กดไลค์อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนี้
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลาหนูดู TikTok น่ะหนูดูคนเล่นนะคะน่ะหนูก็กดไลค์ตลอดบางครั้งหนูก็ไม่กด
ใช่ งั้นเดี๋ยวกลับเข้าไปดูช่อง YouTube ให้ป้าแล้วก็ไปกดไลค์ให้ป้าด้วยนะ
นั่งดีๆนั่งดีๆถู
ครับผม
ค่ะ
นั่งดีๆถู
ไปบอกคุณแม่นะเดี๋ยวไปดูพวกหนูใน YouTube ช่องป้าแอนด้วยนะเดี๋ยวหนู
ที่นั่งดีๆที่นั่งดี
ค่ะ
หนูจะไปอยู่ในช่องป้าแอน
ไหนชิมดูซิอร่อยไหม
โอเค
กินไปกินไปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค stop ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทอดลูกชิ้นผักนะคะ ลูกชิ้นผักทอดเอามาแจกเด็กๆก็หมดหมดไปหลายรอบแล้ว อันเนี้ยชุดสุดท้าย คนทอดก็จะกินด้วย <laughs> ทอดไปแจกกินไปเด็กๆก็ไปทยอยมาทยอยไปกันเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่นี้ เดี๋ยวสาวดอยก็จะนั่งกินด้วยนะคะ ก็เป็นโรงทานเล็กๆอีกวันหนึ่งตามวาระตามเหตุตามปัจจัยที่สาวดอยพอทำได้เนาะ แล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ อ่า เด็กๆจ๋าเหลือกันอยู่กี่คนเนี่ยสามอ่ะยิ้มหน่อย อร่อยไหมคะ
อะไรครับผมอะไรอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ที่เป็นกำลังใจให้สาวดอยเสมอ มากินด้วยกันค่ะ ขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย